สวัสดีครับ แฟนเพจนายนาพาเลาะนะครับ มื้อนี้เลาะเบิ่งทีมงานเทศกิจเทศบาลตำบลนากลางนะครับ เพิ่นมาติดป้ายรณรงค์นะครับ เป็นป้ายประกาศของจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการเผาป่า เผาป่าอ้อยครับพี่น้อง ฝากประชาสัมพันธ์กันต่อแน่เด้อนะครับ ทางจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ เพิ่นมีประกาศนะครับ ให้พี่น้องนะครับ อย่าเผาอ้อยนะครับ มันมีความผิดทางกฎหมายนะครับ รายละเอียดครับพี่น้อง รายละเอียดครับ อ่านนำทันบ่นะครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายภาพให้พี่น้องได้เบิ่งอีกนะครับ ว่าเพิ่นมีข้อความว่าอย่างไรเนี่ย ยาวอยู่นะครับ พี่น้องค่อยๆอ่านเด้อนะครับ มีความผิดนะครับ เผาป่าอ้อยปีนี้มีความผิดเด้อพี่น้อง ฝากประชาสัมพันธ์กันต่อๆไปนะครับ มื้อนี้นายนาพาเลาะ สวัสดีครับ